สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Araya Homhual นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต รุ่นที่ 11 ชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดยะลา วันนี้จะมาสาธิตวิธีการนั่งฐานค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ในการนั่งฐานนะคะ 1 ก็คือเตาถ่าน 2 หม้อดิน 3 กะลามะพร้าว 4 เก้าอี้ไม้เจาะรูตรงกลางค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสมุนไพรที่ใช้ก็จะมีดังนี้ 1. ผิวมะกรูด 2. ว่านน้ำ 3. ว่านนางคำ 4. ไพล 5. ขมิ้นอ้อย 6. ชานหมาก 7. ชะลูด 8. ขมิ้นผง และ 9 ใบหนาดค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการนั่งฐานค่ะ 1. นะคะ เตรียมสมุนไพรที่จะใช้นั่งฐานนะคะนำมาบดให้เป็นผงละเอียดและคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ 2. เผาถ่านให้ติดไฟจนแดง ไม่มีควัน จากนั้นคีบถ่านใส่หม้อดินขนาดเล็ก ประมาณ1/2ของหม้อ โดยมีภาชนะที่ทนความร้อน วางใต้ก้นหม้อดินที่ร้อนแล้วโรยผงสมุนไพรลงไปในถ่าน นำกะลามะพร้าวที่เจาะรูตาเดียวมาครอบปิดปากหม้อไว้ 3. นำเก้าอี้ไม้ที่เจาะรูตรงกลางมาวางครอบหม้อดิน แล้วให้หญิงหลังคลอดนั่งบนเก้าอี้ โดยเปิดผ้าถุงคลุมเก้าอี้นั่งฐาน เพื่อให้ความร้อนที่โรยสมุนไพรรมบริเวณช่องคลอดและฝีเย็บ ใช้เวลาในการนั่งประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับการสาธิตในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ